ร่อยแรง แรงเลืองบ้านๆ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเมือง วันนี้ไกด์พงษ์ทรงโจร พาจรกันมาที่บ้านหัวหิน มาร่วมกิจกรรมกับวิถีชุมชน ในโครงการให้ความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพ และการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัย โดยน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณพัทลุง มาดูวิถีชุมชนคนบ้านๆที่แสนอบอุ่นน่ารักของบ้านผมกันนะครับ
ออกกำลังกายห่างไกลโรคร้ายเย้
จับหูจับไหล่จับหัวจับหูจับไหล่จับเอวแล้วก็ใส่ตัวจับเอวแล้วก็ใส่ตัวจับเอวจับขาจับเข่าจับเอวจับขาจับเข่าใส่เอวแรงแรง ยืดแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงยืดแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงยืดแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงกำมือไว้ใส่เอวแรงแรง ยืดแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงยืดแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงยืดแขนทั้งสองออกไปกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมือไว้ใส่เอวแรงแรงกำมือไว้ใส่เอวแรงแรง
ก็อวยพรให้พี่น้องนักศึกษาประสบแต่ลาภยศสุขสำราญทำไรทุกความปรารถนากิจแก้ไว้แก่ของเงินทองไอ้ทองเลยตกน้ำอย่าเลยตกไฟอย่าไม้ วิรจโยวิรผู้นายยังมิยาวิตาสีวิรตาสาวิรยิติโยพุทธัสสะมามิมามาพุทธัสสะอันนักศึกษาทุกคนรวยรวย
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะ
มาสนุกหัวเราะกับแม่ๆกันต่อครับ
คนนี้ร้องเพลงลาวคนนี้ร้องเพลงลาว
ก็ในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีเลือดที่เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายจากหัวใจนะคะ เมื่อเราออกกำลังกายเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของเลือดเราเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดียิ่งขึ้นและทำให้ร่างกายเราทำงานได้ดีสมดุลมากขึ้นค่ะ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ก็คือเหมือนเราออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีการขยับร่างกายจะมีการขยับกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขา ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเหล่านั้นอ่ะเพื่อแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อีกทั้งการออกกำลังกายเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการนอนหลับเมื่อเราออกกำลังกายเนี่ยเรามีการสูญเสียพลังงานทำให้เราเหนื่อยเมื่อเราเข้านอนเนี่ยมันทำให้เรานอนหลับสนิทมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็การลดน้ำหนักค่ะ ซึ่งการลดน้ำหนักเนี่ยสำคัญมากก็คือเหมือนกับเราในแต่ละวันเนี่ยเรามีการกินอาหารเข้าไปแล้วก็นอนหากเราไม่มีการ ไม่มีการขยับร่างกายหรือว่าออกกำลังกายเลยเนี่ยมันก็จะมีอาหารที่เรากินเข้าไปมันมีไขมันใช่ไหมคะมันสะสมในร่างกายทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีไขมันสะสมทำให้เราอ้วนขึ้นซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยยังช่วยลดน้ำหนักในส่วนนี้ได้ด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายเนี่ยยังช่วยลดความเครียดแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
เอามือลงมาขึ้น ลง หนึ่ง ขึ้น ลงสอง ขึ้น ลง สาม ขึ้น ลงสี่ ขึ้น ลง
ได้เวลาบันเทิง
จากใจ
แม่ๆขอมา น้องๆจัดให้
ข้าขอรังไว้ ร่างเท้าเทวดา ขอหนุนจากนางสงสารอรุณโนไทย โยมแม่สิ้นใจ เป็นพวงแก่ปวงเทวา คอยเจ้าแม่เขาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้เพียงน้ำตาเรื่องรารากไม้ใส่นา เทพารักษ์ องค์ใจ สาขา องค์สูงพระนางมองมา ไม่ทานเดินน้าพระชัย มีน้ำตา ข้ารังยิ้มจากใจ ข้าขอรังไว้ ร่างเท้า เทวดา ขอหนุนตักนางสงสารอรุณโนไทย ลำดวนหนักที่สุด
นี่คือความรื่นเริงของชุมชนบ้านหัวหินนะครับ เมื่อกี้น้องๆให้ออกกำลังกายนี่ไม่แข็งแรงกันเลยนะครับ พอเต้นนี้เต็มที่เลย นี่คือการออกกำลังกายวิถีชุมชนที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวเก็บน้องๆหน่อย เห็นไหม เมื่อกี้ออกกำลังกายไม่รอดกันเลยพอเต้นเนี่ยสุดยอด เราใช้วิธีการออกกำลังกายเชิงวัฒนธรรมได้นะ มันเป็นสูตรหนึ่ง เย้
ออกกำลังกายห่างไกลโรคร้ายเย้